สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายหลักการทำงานของ 74LS374 หรือก็คือ D-FLIPFLOP นะครับ โดยเส้นสีฟ้านี้เราจะกำหนดเป็น output control นะครับ ก็คือ D-FLIPFLOP จะทำงานโดยเป็น active low นะครับ ผมจึงเอาต่อไฟขาลบ ทีนี้สายสีดำนี้จะเป็นขา clock นะครับ เอาไว้เราตอนinput ค่าแล้วก็ใช้จังหวะให้มัน clock ขึ้น clock ลงนะครับ เสร็จแล้วทีนี้เป็นขา input ของเรา โอเค ตอนนี้ผมใส่อยู่ที่0นะครับ ถ้าผมเปลี่ยนเป็น high ปุ๊บ รอจังหวะ clock tick ผิดอัน เมื่อกี้ออกครับ อันนี้ต้องเป็นตัวนี้ <laughs> อันนี้เปลี่ยนเป็น high รอจังหวะ clock tick ไฟจะขึ้นครับ ทีนี้เราก็ใส่กลับไป ทีนี้ผมลองเปลี่ยนเป็น low สังเกตนะครับ ไฟจะไม่ดับ มันต้องรอเรา clock tick ถ้าสมมุติเรารีบใส่เกินไป ทีนี้ไฟยังไม่ดับ หมายความว่าเราต้องรอจังหวะมัน clock tick ก่อน โอเค ตอนนี้คือไฟดับแล้ว ก็หลักการทำงานก็จะประมาณนี้ก็คือ เราจะใส่ input output ได้ก็จริง แต่ก็คือ input จะตาม output เลย แต่ว่าเราต้องรอจังหวะมัน clock tick ก่อนครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ขอบคุณครับ